พี่ว่าในยุคนี้ความยอมหักไม่ยอมงอมันใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วในการการใช้ชีวิตนะ
เท่าที่ผมเข้าใจเนาะคือตอนต้นเนี่ยบ้านหมอละอองเนี่ย
อืม ไม่มีใครอื่นเลย มีแต่พ่อแม่พี่น้องกันทั้งหมด
แล้วพอมีคนอื่นคนนอกเข้ามาเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรไหมครับมันเป็นยังไง
ถามว่ามีไหมก็คงต้องมีนะ
การทำธุรกิจกับเพื่อนเนี่ยผมได้ยินว่ามันมักจะเป็นมันมักจะมีปัญหา
อืม
มักจะทะเลาะกับเพื่อน
ยากไหมสำหรับเราก็
ผมมีเรื่องสงสัยเนาะ
อ่ะ
ก็อยากที่จะถามบอสปุ้ยเกี่ยวกับการทำธุรกิจกับเพื่อนครับ
ว่ามา ค่ะ
เอาว่าเราเนี่ยตอนที่เราทำตั้งแต่สมัยแรกๆเลยที่เราเริ่มทำธุรกิจกับเพื่อนเนี่ย
อืม ค่ะ
การทำธุรกิจกับเพื่อนเนี่ยผมได้ยินว่ามันมักจะเป็นมันมักจะมีปัญหา
อืม
มักจะทะเลาะกับเพื่อน
สำหรับปุ้ยเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าการเริ่มต้นธุรกิจของบ้านหมอละออง มันเป็นเริ่มจากธุรกิจครอบครัว ยากไหมสำหรับเราก็ไม่ยาก ด้วยความที่ปุ้ยกับเพื่อนทำงานร่วมกันในแง่ของ คือมันไม่ใช่เป็นหุ้นส่วนธุรกิจ มันเป็นธุรกิจที่ปุ้ยก่อตั้งขึ้นมา เพื่อนเราชักชวน เชิญชวน ร้องขอกันเข้ามา ช่วยกันทำงานในตำแหน่งต่างๆของบริษัทที่มีอยู่ ดังนั้นมีความทะเลาะกันไหม ไม่ค่อยนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือบทบาทหน้าที่มันชัดเจน
อืม
ถ้าทำธุรกิจร่วมกันเป็น partner ที่ลงทุนร่วมกันมีเรื่องของเงินเรื่องอะไรเข้ามา มันอาจจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ที่ทะเลาะกันได้
อืม
แต่อย่างบ้านหมอละอองเราเป็นธุรกิจที่ก่อตั้งโดยครอบครัวหมอละอองล่ะ ลูกสาวหมอละออง
อืม
พอเข้ามาดำเนินธุรกิจก็ชักชวนเพื่อนๆเข้ามาทำทำงานในบริษัทในตำแหน่งหน้าที่ต่างๆ ดังนั้นการวางตัวการให้เกียรติซึ่งกันและกันอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ถามว่ามีไหมที่ทำงานร่วมกับเพื่อนแล้วทะเลาะกันก็มีแหละ ถ้าเขาไม่รู้ว่าบทบาทหน้าที่ของเขาคืออะไร แต่ส่วนใหญ่เพื่อนที่ทำงานร่วมกันอยู่ตอนนี้เขารู้บทบาทหน้าที่ เราให้เกียรติซึ่งกันและกันในบทบาทหน้าที่ที่แต่ละคนต้องรับผิดชอบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนทำงานเราชัดเจนว่าตอนนี้เรากำลังคุยเรื่องงาน
อืม
เพื่อนเราที่อาจจะทำงานกับเราแล้วเป็นลูกน้องเราที่ยังอยู่ร่วมกันได้ในระยะยาว เพราะเขารู้บทบาทหน้าที่ เขารู้สถานะ แต่เราไม่ใช่คนที่แบบยศใหญ่เจ้านายอะไรที่จะมาข่มเพื่อนน่ะ เราไม่ใช่คนแบบนั้น
อืม อืม
แต่เมื่อเราทำงานร่วมกับเพื่อนในตำแหน่งหน้าที่ที่เรามอบหมายให้เขา เขารู้บทบาทหน้าที่ รู้สถานะว่าโอเค ตรงนี้ปุ้ยเป็นหัวหน้า เขาเป็นลูกน้อง ทำงานตามที่บริษัทมอบหมาย ก็ไม่มีปัญหาอะไร
เท่าที่ผมเข้าใจเนาะคือตอนต้นเนี่ยบ้านหมอละอองเนี่ยก็เริ่มจากก็เป็นคนในครอบครัวทำกันเองเลยใช่ไหมในตอนต้นอ่าคือยัง
อืม ใช่ ไม่มีใครอื่นเลย มีแต่พ่อแม่พี่น้องกันทั้งหมด
อ๋อ
สูตรตำรับยาก็เกิดขึ้นจากหมอละอองบัวสิริ
อ๋อ
พ่อของพี่นี่แหละ
แล้วคืออย่างที่อย่างที่เราคุยกันว่าตอนแรกเนี่ยจะเป็นครอบครัวซะเป็นส่วนใหญ่แทบจะทั้งหมดเลยก็ว่าได้เนาะเออเป็นครอบครัวทั้งหมดจากที่ตอนแรกเนี่ยเป็นครอบครัวนะ
ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ อืม
แล้วพอมีคนอื่นคนนอกเข้ามาเนี่ยมันมัน
จุดเปลี่ยนผ่าน
มันจะมีปัญหาอะไรไหมครับในในช่วงนั้นนะหรือว่ามันเป็นยังไงอืม
ถามว่ามีไหมก็คงต้องมีนะ
อืม
น่าจะมีอยู่ ในเรื่องของการจะเกลี่ยความสัมพันธ์ในบริษัทอย่างไรให้มันเป็นผืนแผ่นเดียวกัน
อืม อืม
ไม่ทำให้คนที่เข้ามาใหม่รู้สึกว่าเราเป็นคนอื่น ไม่ทำให้คนที่อยู่มาก่อนมากๆ รู้สึกว่าเรามีอภิสิทธิ์ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเพื่อว่าไม่ใช่แค่ที่นี่หรอก ทุกบริษัทแหละ
อืม
ที่มันเริ่มต้นมาจากความเป็นครอบครัวก้าวไปสู่ความเป็นมาตรฐานมากขึ้นเป็นรูปแบบบริษัทเต็มๆ
อืม
ก็คงจะต้องผ่านช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านเหล่านี้
อืม
ซึ่งวิว่าตอนนี้เราข้ามมันได้แล้วนะ
อืม
เราข้ามมันได้แล้ว เพราะเราเราเผชิญอยู่กับภาวะนั้นอยู่เป็นปีๆแหละ ที่จะทำให้ทุกอย่างมัน
ครับ
smooth แล้วก็กลายเป็นผ้าผืนเดียวกัน สวยๆสักผืนหนึ่ง
อืม ซึ่งในช่วงแรกในเรื่องของการบริหารจัดการเนาะ
ค่ะ
เอ่อช่วงแรกของการบริหารจัดการครอบครัวกับช่วงหลังที่เรามีคนอื่นที่ไม่ใช่ครอบครัวเราเนี่ยเข้ามาในบริษัทมากขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยวิธีการบริหารเนี่ยมันต้องเปลี่ยนไหมครับ
ค่ะ เปลี่ยนไหมนะ วิธีการบริหาร
อืมวิธีการบริหารคนอืมอืม
เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ
อ่า
เปลี่ยนให้เป็นมืออาชีพมากขึ้น
อืม
เปลี่ยนจากความบริหารแบบดุลูกดุหลาน
อืม
มาเป็นมืออาชีพมากขึ้น
อืม
เพื่อสร้างมาตรฐานในการทำงานให้มันเป็นมาตรฐานสากลทั่วไป
อืม
กับทุกๆคน เปลี่ยน เปลี่ยนเยอะ เอาจริงๆการทำงานกับครอบครัวมันก็แล้วแต่ครอบครัวด้วย
อืม
สำหรับครอบครัวเราอะ เราเป็นส่วนผสมที่ลงตัวอย่างหนึ่งในเรื่องของบทบาทหน้าที่เหมือนกัน แต่ละคนในครอบครัวก็จะมีความถนัดความสามารถที่แตกต่างกันไป เราก็จะจัดสรรตำแหน่งหน้าที่ที่เหมาะสมกับความสามารถของคนในครอบครัวเราเนาะที่ร่วมกันสร้างธุรกิจขึ้นมา อาจจะเป็นเรื่องอารมณ์ความรู้สึกอะไรที่เราต้องบริหารจัดการ balance ให้ดีสำหรับเราสำหรับทีมบ้านหมอละอองพี่ว่าความประนีประนอมเห็นใจซึ่งกันและกันนี้เป็น key keyword สำคัญในการทำงานทำธุรกิจหรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิต
อืม
พี่ว่าในยุคนี้ความยอมหักไม่ยอมงอมันใช้ไม่ได้ต่อไปแล้วในการ การใช้ชีวิตนะอันนี้มุมมองปุ้ยนะ
อืม
เพราะว่าเราเป็น มนุษย์สังคมเนาะยังไงเราก็ต้องอยู่กับคนน่ะ
อืม อ่าเข้าใจ
เราจะทะเลาะเบาะแว้งไปกับทุกคน ยอมหักไม่ยอมงอไปกับทุกเรื่อง ก็พังดิชีวิตก็พังธุรกิจก็พัง
อืม อืม อืม
ดังนั้นไม่ว่าจะครอบครัวเพื่อนฝูงลูกน้อง คงต้องใช้หลักของความ ประนีประนอมและหาทางแก้ไขปัญหาไปด้วยกันดีกว่า
อืม
เมื่อเกิดปัญหาไม่ปะทะให้มันแตกหักเมื่อเกิดปัญหาเรามาหาวิธีการแก้ไขปัญหาร่วมกัน อย่างสร้างสรรค์ อย่างประนีประนอมอย่างหาทางออกที่ดีที่สุดเพื่อให้ทุกอย่างที่เราร่วมกันทำร่วมกันสร้างขึ้นมา มันเดินไปข้างหน้าได้